เออ
สวัสดีค่ะ คุณยายทำอะไรคะ
อันนี้หั่นเนื้อล้วน เพราะว่าเวลาบ่หลายสาดผาอยู่พุ่น
โอ้ก็เฮ็ดหลายอย่างพร้อมกันค่ะเดียว
อันนี้ทอดแมงกินซ่อนพี่น้องไปเราใส่แมงกินซ่อนขึ้นหลายๆอยู่มันจะเป็นโรคกลัว
ทอด ทอดกี่ซ่อนไว้กับไปซอยเนื้อบาน
เออเวลามันหลาย
เป้าคักเป็นตำสาดพี่น้องเบิ่งกี่ล่ะ
ตำแก้วเฮ็ดอัน
เป้า
แต่ตีสามหมดลูกไปเฮ็ดเที่ยงตำแก้วพี่น้องเขาก็แล้วให้แล้วเรียบร้อยใครสนใจสั่งได้เลยนะคะ
มีแจวหยังมีแจวบองบ่
บองสุกบองดีบ
มีแจวบองซูบองดิบเด้อพี่น้องไปสนใจสั่งได้นะคะทักเพจนี้ก็ได้จ้า
พร้อมส่งจ้า
แม่ตอนตำมื้อเช้านี่
มา
เบิ่งกี่ล่ะพี่น้อง
เริ่มตั้งตีสาม
อ๋อมันกินก่อนเลย
เอาไงเราไหนทุกวัน
ผู้ใดเคยกินแต่แถวๆนี้นี่ เปิด
ยังยังอยู่ ยังเครื่องหนึ่งยังอยู่เฮียน
เอามาเครื่องเดียวบัดนี้
เออ
มัดได้บักหลายที่สั่น
ได้หลายยังว่าสะอ่อนเราก็ทอดเราก็ขัวเลยขัวขัวยังคน เราไปเลยเราไป
พี่น้องเบิ่ง
โอ้นั่น
คุณยาย
กรรมการเลือกตั้ง
ฝ่าวหลายเบิ่งเรามีว่าเวลาเรามันเป็นเงินเป็นทองเด้มีค่าทอดที่ซ่อนไปนำซอยเนื้อเฮ็ดก็กินไปนำเปล่าเปล่าว่าไม่เปล่าไปอย่างนี้เปล่าไปตำสาด
เรียกเรียกอยู่ข้างหน้าเนาะเรียกอยู่ข้างหน้าอยู่
คุณยายตำสาด อื
ตำศาสตร์เนาะ
ม คุณยาย มักตำสาด
ลูกจะตีสามหมด เมียขึ้นกระลูกโลด เพราะว่ามีเวียกเฮ็ด บางคู่มือกะเมียกะบ่ลุกกะนอนเล่นนะ
เออ
แต่ว่าพอลุกจังลุกบางมื้อเช้าเมียตีสามก็ลุกเลย
เปล่าหลายอย่างบ่ได้ตำสาด
นั่นตำตะปันเที่ยงเลยคันได้ตำอยู่นี่
พี่น้องเบิ่ง
เฮ็ดหยังก็จากแล้วเนาะพี่น้อง
มันสุก มันโตงอกมันหวานจังสุก
เออมันปูโค้งไปแล้ว
นี่จ้า
เก็บบักทั่วปีวันไปตำ
ไปเก็บบักทั่วปีก่อนพี่น้อง
ไปเก็บมาตึงๆมันจังแสบตำ
ไป ไปเก็บบักทั่วปลีก่อนเฮ้ยใครมาทำอะไรอยู่ตรงนี้ ห้อยก็มาใส่เสื้อ ปุ้ยคือได้หย่อนว่าผัวผู้ใดว่า อาบน้ำแล้วเนี่ย
บ่เฮ็ดเด้จังได๋
เอาไปอย่างก็วางอ้าวลงไปอย่างก็วางสั่น
เมียบ่เฮ็ดนี่ก็เล่นผัวตัว
ว่าเต็มใจเฮ็ดบ่ว่าเต็มใจเฮ็ดบ่
เต็มใจอยู่แต่ว่าเมียบ่เฮ็ดก็เล่นผัวตัว
คือบอกสั่นว่าเต็มใจเฮ็ดบ่ ไปเก็บบักทั่วปีก่อนพี่น้อง มาตรำกับกีซ่อน นี่ของเด็ดอะนะมาแต่ขนมาแต่พูดเลยพี่น้อง บ่แค่ว่าบ่ไปหน้าบ้านเจเย้านะภาษามาไปแหน เล็กน้อยเด่น นี่บรรยากาศหน้าบ้านของเราเว้ยคือแดดแท้ เดี๋ยว ใส่หมวก จะ กลึม มาเก็บบักถั่วปลีนะจ๊ะทุกคน นี่ มันการเริ่มจะ เบิดแล้วเพราะว่าต้นมันก็จะแห้งแล้วพี่น้อง แต่มันก็ย่างพอได้ตำอยู่ นี่ อุ้ยเบิ่ง ลูกใหญ่เด้อ ไหนเป็นยังไง เดี๋ยวเขาเดี๋ยวไปยังสิเขาจะมันมีหมากเด้แบบทายางว่าแต่ไก่มันหมากหลายอยู่เด้อ เออเออเออ ตัวปีคุณพ่อปลูกไว้ นี่เบิ่งโอ้ เป็นยังไง สะอ่อนสะอ่อน ใส่เดียวมันไปว่าได้พี่น้อง วันนี้เราจะทำเมนูอะไรกินนะจ๊ะเดี๋ยวคอยรอชมนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวจะถ่ายไม่รู้ว่าเราจะกินข้าวกับอะไร แต่ตอนนี้คือเรามาเก็บถั่วก่อนไปตำ มันหลายอยู่เด้มันหลีอยู่ทางในเอาอีกหน่อยหนึ่ง นี่โอ้เป็นยังไง นี่พี่น้องมันหลีอยู่ทางในนี่ มันหลีอยู่ในนี่มันหลายอยู่แต่มันหลี นี่ โอเคพอแล้วไปค่ะทุกคน ได้ถั่วแล้ว มันปากคุณพ่อ บรรยากาศหน้าบ้านนะจ๊ะ บรรยากาศดีเวอร์จ้า ไปค่ะไปตำถั่วกินกัน เดี๋ยวไปดูรอดูอีกคลิปหนึ่งนะจ๊ะว่า เราจะทำเมนูอะไรกิน นี่ของบางส่วนนะคะทุกคนก็อยากจะรู้ว่าเอาไปไว้ที่ไหนนี่นะพี่น้อง ของบางส่วนของบอสแพ้วกะคนไว้ไว้ ข้างบ้านคอยนี่ละ ก็แยกกันไปไว้บ้านป้าแจ้วแน่ไปไว้นี่ละโรงรถนี่ลุยแน่แล้วก็นี่ละเอามาไว้บ้านคอยนี่ละพี่น้องนี่ของพวกนึงกับเป็นเก้าอี้ที่เอามาจากคาเฟ่เนาะ เก้าอี้ที่เอามาจากคาเฟ่นะคะนี่เอามาเรียงไว้ทนัง ตู้แช่ตู้อะไรนะคะนี่โรงรถกว้างๆเอาซุ่มนี้มาเก็บไว้หมดเลย นี่นะคะเดี๋ยวก็ ก็อันพวกเก้าอี้ซุ่มนี้ก็ได้ว่าไว้นี่ก็คือเวลาเรามีกิจกรรมคือ เวลากิจกรรมทีมงานเวลาเออวันเกิดปีใหม่เทศกาลสงกรานต์อะไรที่เราจัดกิจกรรมนะคะจะได้ ไม่ต้องคนไปคนมากอะเอาเก้าอี้มานั่งเลยนะคะสาเหตุที่เอามาไว้ที่นี่ก็คือมีแต่เก้าอี้นะคะ นี่นะจ๊ะโอเคจ้า เราพาชมบรรยากาศนะจ๊ะเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
หามากินข้าวกันพี่น้อง เมนูหลายแห้งมื้อนี้ บางเมนูแต่ละอย่างมีอย่างแน่ แมงจีซ้อนคุณพ่อไต้
ทอดแมงจีซอน
ตำบักทั่ว ผักกับแจ่ว
ได้บักหลายมื้อนี้
ล้วนเนื้อ
ประมาณโลนึงอยู่ดอกอีแม่ว่า
ตำแจ่วเหนียว
มัน
กินกับพี่เยานะคะ
มันมาบักหลายสวัสดีค่ะ
ข้อยกำลังผลิตอ่า โฟมมันล้างหน้าแบบรักษาสิวโดยตรงให้เจ้าอยู่
เออเขาหายลองนะ
สั่งผลิตอยู่
หอม
รอติดตามสินค้าใหม่นี้เลย แบรนด์ตัวแรก ท้องอืดเด้อนี่กินอันนี้ สิบอกให้
หัวมากินเนาะ
ไปเปิดเบิ่งเขายังเก่งเล่งอยู่หนามพัง
เอาหุงบ่
เอาหงบอกกดพี่น้องเลยบ่ได้กินเอาหง
ไปอ่านเอาถ้วยกับจานมามาสิไปตังมาเปิดเบิ่งน้ำยังเต่งเลงอยู่ว้าย เอาแตงอ่อนเด่น ตุยปะปะ บัดเอาอยู่บ่เขาเขาขาวไหมเอามีอยู่แต่ว่าเขาเขา
มันบ่แม่นแนวกินคือข้าวเจ้า
เออนั่นละเอาตุยเลยเขาเนี้ยตุยตำทั่ว
เอาไปทางนั้นจิล่ะเฮาบ่กินดอกแก้ว
บ่ขมได้ล่ะ
มันให้ขมเด้
ให้เฮากินกับหยังหมู่บ่กินนี่เนาะ กินกัน
กินยาขอน้ำหน่อย
ว่าไม่ใช่น้อยอยากกินสาขานี่
เหรอ
หวานแซ่บ
ใคร บนอยู่ผุนบนอยู่นี่มันเบิดบ่ บ่ได้มานำคนที่ทอดเออทอดมาต้องผลรอดไฟยังแห้งอยู่เลย
อืมเดี๋ยว
อืม
เสียตา
เริ่มข้าวว่าบอกเขาไปให้หน่อยกินรสจัด
เป็นหยัง
เอารถบาดหน้าก็แซ่
โอ้จนมากอ่ะ มันจะไปได้กิน
กินรถบาดหน้ากินนี่เด้อ ตุ้งนิ้งเหงาอยู่
รักปากมาบ่ รักปากมาบ่
อืม
เก็บอยู่บ่
เจ็บนะ เจ็บธรรมดาละ
มันสิเก็บกับคิวอยู่เด้เนาะ
ก็ปากกัน มาเล่นกัน
ใส่กระต่าย
อืม เอา
ยัง
กระจายหยัง
อืม
จ้าผ่าบ่
เอาเอาตามาใส่ได้บ่มีกระตาเพิ่นกระตาเพิ่นเอาลงไปแล้ว
ไว้โทรบอก ทอดไข่ให้กินบ่ ลองโทรหา
ไหนว่าใครบ่ นี่บ่กัน นี่บ่
บ่ปลามาปลา
อืมเอาเพื่อโอ้ยเสียดจิตผม
ไข่บ่มีอยู่เรือนเฮาพุ่น
กินรถกินรถ
เอาไปเอาตัวละ ที่ไปเอาเดี๋ยวต้องใส่
ทอดมาแต่บุญรถไฟมันยังแห้ง
เออคันดูก็ไป
นึกว่าบอกบอกเข้าไป
อืม เขาบ่ไปเบิ่งแน่
ทำทาง
รีดผมบ่คือจิตผมเบิดบ่ค่อย
อืมจิตผมคักยังวะ
เรียนนั่งเส้นมองรอบนั่งยังไง มีผลกระทบเลยแล้วนี่กำลังหมดซื่อ โอ้ย
ได้หอบเสือผ่าแล้วนะได้
มันจะอยู่ทางไหนบ่
อืม
ห่อใบนั่น เอาแม่แม่แล้วล้วนเมื่อ อันนี้ได้ปากกายังทำมึงเขาไปทายเก็บหอบบ่มี
อยู่ทางนี้บ่มีบ่เนี่ยใส่แล้ว
บอบอ
ยังคือกองซัก
กล่องตะดุนแล้วถ้าเก็บออกจากกระเป๋า
แต่ว่าบ่ทันใจมันบ่ซุ่ม
อืม ตู้เต็มมั้ยมั่งสิใส่
ขนาดโยกออกนั่น เจ็บอีกอยู่
โลออกสามเทื่อละ ปากกระแดงจักหน่อยเพราะว่า นี่ด้วยไปสักปากมาพี่น้องแล้วก็ไปแก้คิ้วมานะคะ ไปตั้งใจคิ้วไหม เขาก็มาแล้วบาน
มองไพ่อันนี้จะแบบ
หางมันคือเฮ็ดยาวลงบ่ยาวลงไป
ไพ่กอมันเฮ็ดยังไง โอ้ยบ่ยาวดอกพอดีงามละ
บ่เฮ็ดยาวบ่หั่น ฮะ
ไม่ยากดอก มันหลอกออกมันก็สิหายตัวเนาะ
มันบ่ฮอดพูนมันหลอกออก
สิไปซักอยู่พาไปซักแหน่
โอ้โห คนเก็บได้อยู่บ่อยู่บ่เหี่ยวเหี่ยบ่
ว้าย เหี่ยวเหีย
ไม่
เหี่ยวเหียอยู่ดอกคุณนาย
นี่เนื้อขนม
ถ้าสวยได้ล่ะสักแล้วอันมีโค้งคิ้วเนาะ
เอ้ย
บ่ได้เขียนเนี่ยสิพาไปสักดอก
เฮ้ยตัวนี้ก็บ่เขียนจักเที่ย
ซักแต่น้ำตาล
เหี่ยวเหี่ยอย่าว่าน้ำตาแตก
บ่เคยบ่เคยเขียนจักเที่ยหรอกคิวเกิดมา อาบน้ำซักหัวกันก่อนแห้ง
อยากแหงเรื่องครับว่า
ร้านคิ้วหวาน อยู่อุดรก็มีพี่น้องเชียงยืนก็มี
เยอะมากจ้าทุกคนเบิ่งสุดโอ้ยหลายค่ะ ตอนนี้เรากำลังเลือกกำลังแยกนะคะ โอ้จะใส่ชุดอีหยังอด
ข่อยสู้ดิมันเห็นเด็กข่อยเหรอ
ใส่ชุดอีหยังถามเนี่ย
เฮ้ยตอบเลย ใส่ชุดยังไงครับนี่ตอบไหม
ใส่ชุดหยังให้กัน
ชุดบางละจันนี่
โอ้
สมัยเอฟโฟเนี่ยซีหนุ่ม
<laughs> ซีนมบ่
สมัยนั้นมี เอ่อ พี่โอ๊ตนะฮะแล้วก็พี่เต้ย
โอ้ยพี่โอ๊ต
แล้วก็พี่พี่แคมปัส
พี่โอ๊ตพี่โอ๊ต
ผมยังมีภาพอยู่แต่ไปหาไป
สมัยนั้นครั้งแรกที่เราไลฟ์ก็คืออยู่อยู่ที่ก่อนแล้วแล้วครั้งที่สองไปอยู่ที่สาวน้อยเพชรน้ำแพงนะครับผมไลฟ์สดร่วมกันกับสาวน้อยเพชรน้ำแพง
อย่ามาพี่โอ๊ตเถอะ
เอาไปยัง ไปยัง
พี่พงษ์นั่นมาตอนนั้น
โอ้ยบังว่าแล้วดอกพี่น้องมื้อนี้เรียกสุด แค่จะมาใส่กันอยู่นี่คันว่าคันว่าซุ่มกับเธอมาจากกันล่องสุดอยู่บุญ
เก็บคน
นี่นะคะ
ช่วงนั้นเราโชว์บางระจันไปเสนอไปโชว์สู้กับ ร่วมกับไปสาวน้อยเพชรน้ำแพงนะครับสมัยนั้น
ของหลายครับพี่น้องเอ้ย
จำได้เลยตอนนั้นขับรถไปนะตำรวจสามนั้นตัวแบบพี
นี่นะคะทีมงานของเราทำบ้างพักบ้างซอยๆกันพี่น้อง ร่วมด้วยช่วยกันจ้า
เพราะว่าอันนี้ไม่เห็นเส้นช่องอะไรเกี่ยว
ไหน
ยังอีกว่ะ
โอ้ยเบิ่งในละเอียงนะบัดนี้
เจ้าจงรีบลำสันนี้ ไปบอกแกเท้าขุน
โอ้ยจะเป็นบ้าจะเป็นบ้า แม่เจ้าว่ายังไงคือฟังบ่รู้เรื่องบ่
เป็นเพื่อโซเฟอร์
ก็ยุคเลย
กะเจ้าว่าว่ามันได้ผัวดีมันบ่แม่นตัวนี้ได้ผัวพี่บ้า
แล้วกินยังมากเหมือนสาวแล้วก็เป็นแนวนี้ข้างหน้าเด้เขาจะมาต้องคนหาใส่ถอน
กะกะแท้กับสูตรเห็นกันคือเป็นจังซี่ โอ้
โอ้ยฉันขึ้นมากับสุดนี่ไอ้พง
มันมีหมู่บ่ซั่น บรรยากาศนะจ๊ะ
เกรถนอนเนี่ย
เออเอออันนั้นให้
สวยมาก
ใส่ล่างต่างหากก็ได้ เออ ร้ายครับพี่น้อง สุดหยางพ่วงคืองามเถอะนี่คือเตยบอก เตย
ต่อไปนะครับเขียวมรกต
มันมีหยังเทว่าเนี่ยมาเท มันเป็นสูตรหรือเป็นหยัง ขั้นสูตรออกมาเทครับกัน กระเทยกับสูตรเนาะ
แม่
คือเป็นอย่างสั่นกระเทยกับสูตรขั้นเห็นกันไม่เห็นกันบ่ได้เนาะ โอ๊ยละอีแห้งนี่ก็แห้งคักมาที่นี่ กระเทยกับสูตรมันเห็นกันไม่เป็นจังซี่
อายุบอเจเจ
โอ้ยอย่าถามกูถอดเท่เอ้ย
เบิ่งที่ละพี่น้องกระเทยกับสูตรมันเห็นกันมันเป็นจังซี่เด้ นั่นไทยแลนด์บ่กัน
เจเจได้ไหม
ไทยแลนด์
เจเจได้ไหมได้เนี่ยวะเนี่ย
มันใส่ได้อยู่ในพวกเอาไปใส่รถเอาไปเอาไป
ชอบ
โอ้ยกระเทยกับสุดเห็นกันคือเป็นจังซี่พี่น้องมันคือเป็นจังซี่เบิ่งที่ล่ะ
เดี๋ยวไอ้จะเพิ่งออกมาได้
เพื่อนเขามาเลยเอาซุ่มหนึ่งก่อน
ไอ้เพิ่งออกมาได้มันไหลแล้ว
เอออันนี้ยังไม่ใช้ด้วยนี่